ครับ
ยินดีด้วยครับอนุโมทนา เชิญเชิญ เดี๋ยวมาใกล้ ครับ กล้องอะไรใกล้นิดนึง ครับตรงนี้ครับ จะได้ถ่ายภาพ กล้องใกล้นิดใกล้นิดนึง เป็นตำรวจหรือทหาร
ตำรวจครับ
ครับนั่นนะครับ
ตชดนี่
ดูการเดินการเหินก็
ครับครับ
ครับก็ยินดีด้วยครับ มาใกล้นี้ สองมือเลย ยินดีด้วยครับ ครับครับครับ ครับเชิญเข้าใกล้เลยครับ ดูกล้องสองมือนะครับสองมือ
สองมือครับ
ครับจะได้ดู
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ถูกไหม ใกล้ๆครับใกล้ๆครับต้องอีกทีนิดนึงตอนนั้นอยู่นั่นก็ได้ผมกลับก็ได้ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ ครับ ครับ ยืนตรงกลางเลยก็ได้ครับเอา
ขอบคุณครับ ไม่มองกล้องหน่อยครับ
ดูกล้องด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับยินดีด้วยครับ
ใช่อย่ายื่นเข้าไป ยืนเฉย ปรับจอปรับจอ
ขอบคุณครับ
ไม่ตัวเนี้ยดึงเข้าไปไม่ต้องยื่นตัวเข้าไป
ให้มาตรงกลางๆเนี่ยครับยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไปครับ สองมือ
ขอบคุณครับ
ครับยินดีด้วยครับ สองมือเลยครับดูกล้อง สองมือพ่อสองมือ
ขอบคุณครับ
เห็นไหมครับ มาเลยครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ โอเค สองมือสองมือมือหนึ่งต้อง
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ สองมือ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ สองมือเลื่อนหน้าขึ้นเลื่อนหน้าขึ้นไม่ต้องก้ม ดู ครับ โอเคไม่ต้องก้มเดี๋ยวจะไม่เท่เดี๋ยวพ่อฟาร์มจะไม่เท่ ขยับมาอีกนิดนึง โอเคครับสองมือสองมือไม่ต้องก้มเชิดหน้าขึ้น ครับครับ สองมือครับจับเลย ครับ ครับ นี่ขยับมาอีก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  สองมือครับสองมือมือนึงจับไว้ ดูกูก็ จับเข้มเลยเนาะ ครับ ครับ สองมือครับสองมือ โอเค ครับ ขยับมาอีกขยับมาอีก ครับ ครับ จะเปลี่ยนแล้วเหรอ จะเปลี่ยนแล้วเหรอ มีหลายท่านมาเปลี่ยนโอเคครับ ไปครับ
ยังนะครับ
โอเคครับ ครับ
สองมือครับ
สองมือครับจะได้ดูกล้องนะดู
หันทางกล้องครับ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ ครับ ขยับไม่ ไม่ต้องเอานี่สองมืออ่ะครับ
มองกล้องครับ1 2 3เรียบร้อยครับ
ดีเลยครับ สวัสดีครับ
มองกล้องครับ1 2 3
มือแบบนี้นะ กดแล้ว คนต่อไป
ครับ พอ ไม่ได้ครับ
มองกล้องนะครับ1 2 3ครับเรียบร้อยครับ
ครับ
มองกล้องนะครับ
ดูกล้องนิดนึงดูกล้องโอเค
มองกล้องนะครับ 1 2 3ครับ เรียบร้อยครับ
ครับ ครับ
มองกล้องตัวนี้นะครับ1 2 3ครับ เรียบร้อยครับผม
นะครับ
มองกล้องนะครับ1 2 3ครับ เรียบร้อยครับ
ครับ
มองที่กล้องนะครับ1 2 3เรียบร้อยครับ
ขยับไม่ลุกขยับไม่ลุกขยับไม่ลุกมันอยู่ไกลๆสองมือ
มองกล้องนะครับ1 2 3ครับ เรียบร้อยครับ
ยินดีด้วยครับ
มองกล้องนะครับ1 2 3ครับ เรียบร้อยครับ
ยินดีด้วยครับ
มองกล้องนะครับ1 2 3ครับ เรียบร้อย
เดินมาเลยเดินมาเลยครับ ครับ
มองกล้องนะครับ1 2 3ครับ เรียบร้อยครับ
ไหนนั่นเนี่ย กรุงเทพนะกรุงเทพ3ท่าน
มองกล้องนะครับ 1 2 3
4 ท่านนะ สุดยอดสุดยอด
เรียบร้อย
ครบทุกท่านแล้วนะครับ ทุกท่านเปล่งสาธุการพร้อมกันครับ และลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวคำปฏิญาณตนครับ
ตรงนี้ถูกแล้ว
บัณฑิตพราหมณ์ทุกท่านกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอปฏิญาณว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะยึดมั่นในศีลธรรม และจริยธรรมอันดี ของพระพุทธศาสนา ข้อสาม ข้าจะเชิดชู ชื่อเสียง และเกียรติยศ ของสำนักเชตวัน ยิ่งชีพ ข้อสี่ ข้ายินดี ที่จะเสียสละ และอุทิศตน เพื่อช่วยเหลือสังคม โดยไม่ยึดติด ในอามิสสินจ้างใดๆ หากข้าพเจ้า สามารถปฏิบัติ ตามคำปฏิญาณนี้ได้ ขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ตลอดไปเทิน
สาธุการขึ้นพร้อมกัน ในลำดับนี้ท่านจะกรุณา
ครับลำดับนี้นะครับจะเป็นการ กล่าวให้โอวาทให้คำแนะนำในการปฏิบัติตนของบัณฑิตพราหมณ์ทุกท่านเป็นคำกล่าวโอวาทที่เป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งครับทุกท่านกล่าวสาธุการพร้อมกันครับ
สาธุ
ท่าน นายอำเภอ พ่อหมอพราหมณ์นะครับเชตวานบุญงอกนะครับ ท่านผู้ก่อตั้งและ ผู้อำนวยการนะครับสำนัก เชตวันเพื่อการศึกษาพัฒนาและฝึกอบรม ภูมิปัญญาไทย คุณหมอพราหมณ์ที่เป็นบัณฑิตรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมในพิธีในวันนี้ที่เคารพรักทุกท่านครับ ในวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นะครับท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ท่านติดภารกิจเกี่ยวกับเรื่องเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีที่ จะเสด็จ พระดำเนินแทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจึงได้มอบหมายให้กระผมนายสมเพชรสร้อยสภูรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับได้มาร่วมกับทุกท่านในการประกอบพิธีในการปิดนะครับการฝึกอบรมหลักสูตรนะครับหมอพราหมณ์หมอสู่ขวัญของสำนักเชตวันในวันนี้ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเกียรติและก็เป็นความภูมิใจของกระผม ที่สำคัญนั้นนับว่าเป็นบุญตาและก็เป็นบุญใจที่ได้มาร่วมในพิธีในครั้งนี้ ก็คงจะขออนุญาตกราบเรียนว่านะครับก่อนที่จะมาทำหน้าที่เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีก็เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัด ยโสธรมาหลายปี 4 ปีนะครับแล้วก็เป็นนายอำเภอ เป็นปลัดจังหวัดเป็นนายอำเภอแล้วก็เป็นปลัดอำเภอมาก่อนนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่า ความรู้จักมักคุ้นและก็การพบเห็นนะครับ ท่าน นายอำเภอนะครับหมอพราหมณ์เชตตะวันเนี่ยนะครับ เชษฐาเนี่ยนะครับก็ได้พบและไปร่วมการประชุมสัมมนากับท่านหลายครั้ง ซึ่งก็ยอมรับและก็จดจำได้ตลอดเวลาถ้าท่านไปร่วมประชุมสัมมนาเนี่ยบรรดานายอำเภอและก็ปลัดอำเภอท่านหลายนั้นเบาใจนะครับที่ว่าเบาใจนั้นจากว่าหากจะมีการซักถามสอบถามหรือแสดงความคิดเห็นนี่บรรดาท่านนายอำเภอกับปลัดอำเภอน้องรุ่นน้องๆที่ไปนี่ก็มีความสบายใจและก็มีความภาคภูมิใจว่าจะมีท่านนายอำเภอเชษฐวานเนี่ยท่านเป็นผู้เสนอแนะแสดงความคิดเห็นและก็สอบถามนะครับแทนพวกเราเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งท่านหนึ่งเพราะฉะนั้นผมก็จำภาพนี้ติดตาติดใจมาโดยตลอดนะครับแต่ที่ปรากฏเด่นชัดครั้งหนึ่งนะครับเมื่อ ผมได้มีโอกาสเป็นผู้แทนท่านผู้ว่าการจังหวัดยโสธรนะครับมาร่วมในพิธี วางขันหมากเบง เจ้า
คำผง
คำผงนะครับซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีนั้นเป็นเจ้าภาพนะครับแล้วก็เรียนเชิญ ลูกเมืองนะครับเป็นเมืองที่อยู่ใน อาณาการปกครองเนี่ยมาร่วมด้วยผมก็ได้มีโอกาสมาร่วม แทนท่านผู้ว่าจังหวัดร่วมกับทีมงานนะครับก็ได้เห็นนะครับ เห็นด้วยความประทับตาประทับใจว่า ท่าน พ่อพราหมณ์ก็แล้วกันนะท่านนายอำเภอพราหมณ์เชษฐวานพร้อมกับทีมงานเนี่ยได้เป็นเจ้าพิธีนะครับซึ่งผมประทับใจนะครับวันนั้นก็บอกว่าขนลุกนะฮะขนลุกลุกขนาดนี้ไม่แน่ใจว่าการที่ทำให้ผมร่วงมากขึ้นนี่เป็นเหตุของการผมลุกกันหรือไม่นะครับก็ขนลุกนะครับเพราะว่า ได้ ฟังได้เห็นนะครับคือฟังก็คือฟังเสียงนะครับเสียงทำพิธีพราหมณ์แล้วก็ได้เห็นภาพนะครับพ่อพราหมณ์แล้วก็ผู้ช่วยพราหมณ์นี่ทำพิธีกรรมในครั้งนั้นด้วยความน่าเลื่อมใสศรัทธาและก็ขลังนะครับผมก็ยังทำภาพประทับตาประทับใจวันจากวันนั้นถึงวันนี้ที่สำคัญนั้นท่านบอกว่านอกจากจะดูเหมือนพิธีกรหรือท่านกล่าวเองไม่มั่นใจนะครับว่านอกจากเป็นหมอพราหมณ์เป็นผู้อำนวยการนะฮะสำนักเชตวันแล้ว ยังเป็นโปรกอล์ฟด้วยว่าอย่างนั้นนะครับผมก็จำเป็นอย่างนั้นครับไม่ได้จำถูกหรือจำผิดนะครับก็ประทับตาประทับใจมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ได้มอบหมายให้มาร่วมในพิธีวันนี้ก็จึงเป็นบุญนะฮะคือบุญตาและก็บุญใจก็คือบุญตาเนี่ยก็คงจะได้มาเห็นมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วครับเห็นเข้ามาใน บริเวณ สำนักเนี่ยก็เห็นภาพมีอาสม
ครับ
ที่พัก นะครับที่พักก็มองดูแล้วย้อนไปในสมัยเป็นเด็กก็เหมือนกับ ที่พักของ พราหมณ์หรือฤาษีต่างๆดูมีความขลังแล้วก็ร่มรื่นแล้วก็ขลังในตัวนะครับเข้ามาได้เห็นภาพแล้วเห็นพ่อพราหมณ์กำลังเดินไปเดินมากำลังเสร็จจากพิธีนั้นเข้ามานี่พอดีมาเจอท่านนายอำเภอเอ้ยไม่ใช่ท่านสาธารณสุขอำเภอกุดข้าวปุ้นเหรอ
นะตาการ
ศาสตราการพืชผลครับ
ครับ
แต่การพืชผลนะครับบอกว่าผมเป็นสาธารณสุขอำเภอ
ธนโล
ก็เลยโอ้เสียดาย ลืมใส่กางเกงสีขาวมาด้วยแต่ก็ดีมึงท่านใส่มาน่าจะเป็นพราหมณ์ไปในตัวเลยนะก็เลยก็เป็นโชคดีแบบนึงจริงๆแล้วก็อยากเรียนว่า เสื้อขาวกับกางเกงก็ตัด มาแล้วก็ใส่เป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบุญนะที่ได้มาใส่ในพิธีนี้นะครับก็ได้มาเห็นบรรยากาศแล้วก็ความสำเร็จที่ท่านนายอำเภอพระพราหมณ์เจ้าสำนักท่านได้นำเรียนทุกท่านและก็ผมก็ทราบดีว่าเป็นที่น่าเลื่อมใสศรัทธานะครับเพราะว่าสำนักนี้ตั้งแต่ได้รับการจัดตั้งและก็รับรองมาตั้งแต่ปี 2547 นับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ 17 ปีนะครับทราบว่าได้ผลิตบัณฑิตพราหมณ์มา มากกว่า 2,000 ท่าน และแต่ละท่านนั้นก็ไปทำหน้าที่กระจัดกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนั่นเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นมาในวันนี้ก็ขอถือโอกาสนี้แสดงความชื่นชมและก็ยินดีกับบัณฑิตพราหมณ์ทุกท่านนะครับที่ผ่านสำนักนะครับที่รับการรับรองแล้วก็มีชื่อเสียง ไปทั่วประเทศนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้นำความรู้นะครับทักษะประสบการณ์ที่ได้จากการได้มาศึกษาเล่าเรียนดูเหมือนหลักสูตรจะประมาณ 4-5 วัน ที่อยู่ตรงนี้ทั้งทุกวันเวลาที่อยู่ตรงนี้นั้นนำไปปรับใช้นะครับในการทำพิธีในฐานะทั้งเป็นพิธีหนึ่งพิธีแล้วนะพิธี พิธีกรรม
พิธีการ
พิธีการ
พิธีกร
แล้วก็พิธีกร
สามพอครับท่าน
สามพอให้สมกับความภาคภูมิใจได้รู้บอกว่า นะครับการที่จะทำพิธีทำหน้าที่ทั้งสามพอพิธีกรรมพิธีการและก็พิธีกรนั้นนะครับเนื่องจากว่าข้อมูลข่าวสารมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่จะทำหน้าที่ทั้งสามพิธีได้อย่างสมกับความภาคภูมิใจและก็เป็นที่ประทับใจของผู้ที่
พิธีกร
อยู่ในพิธีนั้นก็คงจะฝากทุกท่านได้ไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับนะศึกษาความรู้เพิ่มเติมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มีการ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับความรู้นั้นไม่หยุดนิ่งนะครับก็คงจะได้นำความรู้ดังกล่าว มาปรับใช้ในการทำหน้าที่ทั้ง3พิธีนะครับพิธีกรรมพิธีการและก็พิธีกรดังกล่าวนะครับก็มีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่ผ่านสำนักนี้ไปแล้วจะสามารถไปทำภารกิจหน้าที่สมกับความตั้งใจที่ทุกท่านมาเป็น ผู้ศึกษาในสำนักนี้และที่สำคัญนั้นให้สามารถครองใจนะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับซึ่งวันนี้ทราบว่าวันนี้ก็มาหลายจังหวัดนะฮะที่ประทับใจมาจากกรุงเทพมหานครก็มีสมุทรปราการก็มีผมก็ยังงงมีทั้งพ่อพราหมณ์และก็แม่พราหมณ์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะได้สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับประยุกต์ใช้ในการทำพิธีทั้ง3พิธีโดยเฉพาะนะครับพิธีนั้นคงที่ได้ผ่านการทำพิธีของผู้สำเร็จบัณฑิตจากสำนักนี้คงจะทำให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและก็เป็นพิธีก็คือมีความขลังและก็ศักดิ์สิทธิ์นำมาซึ่งขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่เข้าร่วมพิธีนะครับที่สำคัญนั้นขอให้ท่านไม่ได้เป็นผู้ที่นะครับผู้ที่มีแฟนคลับ นะครับแฟนคลับหมอพราหมณ์ให้มีจำนวนมากๆยิ่งขึ้นไปก็ขอถือโอกาสนี้แสดงความชื่นชมยินดีและก็ขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้กราบขอบพระคุณครับ